เพิ่งเคยเจอเลยเธอคนเนี้ย คนที่ทำให้ฉันแอบฝัน ว่าเรารักกันว่าเรามีกันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง เรื่อยเรื่อยไปแล้วใจแอบคิด ว่าสนิทเป็นคนสำคัญ แต่ตอนนี้ก็ได้แค่ฝัน เธอช่วยบอกฉันสิทำยังไง ทำยังไงให้ได้ใจเธอมาครองทำยังไงให้ได้จับจองหัวใจ ไม่ใช่ฉันเพ้อไปคิดไปเองฝ่ายเดียว อยากให้เธอขยับเข้ามาใกล้กันไม่ใช่แค่ฝันแต่มันเป็นเรื่องจริง ทำได้ไหมจะเป็นไปได้ไหมเธอช่วยบอกฉันที ว่าเธอคิดยังไง เรื่อยๆไปแล้วใจแอบคิด ว่าสนิทเป็นคนสำคัญ แต่ตอนนี้ก็ได้แค่ฝันเธอช่วยบอกฉันสิทำยังไง ทำยังไงให้ได้ใจเธอมาครองทำยังไงให้ได้จับจองหัวใจ ไม่ใช่ฉันเพ้อไปคิดไปเองฝ่ายเดียว อยากให้เธอขยับเข้ามาใกล้กันไม่ใช่แค่ฝันแต่มันเป็นเรื่องจริง ทำได้ไหมจะเป็นไปได้ไหมเธอช่วยบอกฉันทีว่าเธอคิดยังไง ทำได้ไหมจะเป็นไปได้ไหมเธอช่วยบอกฉันที ว่าเธอก็รักกัน